ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับนะครับ เพิ่งจับครอบนะครับ ตัวนี้มีคู่เกิดสองตัวนะครับ อ่านอนบนต้นสักนะครับ หลังบ้านนะ แต่ตัวนี้นอนข้างล่างนะครับยังพอจับได้นะอีกตัวหนึ่งแข้งขนนะครับ นอนสูงนะครับ ก็เลยจับจับตัวนี้ครอบก่อนครับ ไก่เขาช่วง โครงสร้างเขานะครับโครงสร้างรอย รอยชนเขานะครับประมาณสองห้านะครับ แต่ตอนนี้ผมจับชั่งมันประมาณสองสามนะครับ น้ำหนักขาดนะครับน้ำหนักหายนะครับเพราะว่า ไก่ ติดตัวเมียนะครับแล้วก็ข้าวปลาไม่ค่อยกินครับ แต่ลักษณะ ต่อไปขยับได้ถึงสองโลห้าแน่นอนครับ เพราะว่าเขาไม่เตี้ยนะครับ นะครับ จับครอบนะครับ ก็เล่นไปเล่นมาก็เริ่มเชื่องนะครับ นี่ แต่ใหม่ๆนะครับใหม่ๆนะครับผมก็ยังไม่เคยเห็นนะตรงนี้ครับ แม่เป็นปักก๋อยนะครับตัวนี้แม่มีมีเชื้อปักก๋อยนะครับ ส่วนพ่อเป็นพ่อจรวดนะครับ ชุดนี้จะ มีอยู่สองตัวนะครับพี่น้องนะ อีกตัวหนึ่งเป็นแข้ง จะมีขนออกหน่อยๆนะครับ แข้งขนนิดๆนะครับแต่ตัวนี้ตัวนี้แข้งไม่มีขนนะครับ ครับ ตัวนั้นแข้งติดไปทางแม่นะครับเพราะแม่เป็นปักก๋อยนะครับ แม่มีเชื้อสามเอี่ยวนะครับแล้วแม่มันแข้งขนนะครับ แต่ตัวนี้ตัวนี้แข้งไม่ขนนะครับ นี่ มา มาให้ชมครับรอยรอยเหนือนะครับรอยเหนือนะครับผม เนี่ยใหม่ๆเลยครับใหม่ๆเลยครับ ใหม่ๆซิงๆนะครับขนก็ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เลยครับ ตามคอตามอะไรก็ยังเป็นปอกๆนะครับเป็นระบัดขนค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ ครับผม หาง ยาวได้อีกนะครับปีกก็ยังไม่เต็มนะครับ ครับก็มาแจ้งเพื่อนๆพี่ๆนะครับเห็นเพื่อนๆพี่ๆนะครับทักมาหาผมนะครับว่า อ่า คุณทวนลงไลน์กลุ่มผมไม่มีไลน์กลุ่มนะครับ ไลน์กลุ่มถ้าเกิดเป็นไลน์กลุ่มเป็นมิจฉาชีพทันทีนะครับต้องระวังนะครับ ก็จะ ติดต่อยังไงก็ เช็คนะครับโทรวิดีโอคอลให้เห็นหน้ากันก่อนนะครับ หรือโทร ฟังเสียงกันให้ชัดเจนก่อนนะครับก่อนจะติดต่อทำธุระนะครับ เพราะว่า มันมันก๊อปกันเอาไปเอามิจฉาชีพมันมีหลาย หลายคนนะครับแล้วก็ มันก็พยายามจะหลอกลูกค้านะครับทุกๆซุ้มเลยนะครับ ก็ก่อนจะทำธุระก่อนที่จะ ติดต่อ ต่างๆก็ ต้องให้เห็นหน้ากันให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ฟังเสียงกันให้ชัดเจนนะครับ ก่อนที่จะ โอน ตังโอนอะไรกันนะครับ ถ้าเป็นรายกลุ่มก็คือมิจฉาชีพแท้ๆนะครับของผม จะมีแต่รายรายส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ก็ อยากจะอยากจะติดต่อยังไงก็ทักมาใต้ข้อความนะครับ อ่าถ้าเกิดผมเข้าไป ทักเข้าไปตอบผมก็จะแปะลิงก์นะครับลิงก์ แปะลิงก์ให้นะครับแล้วก็สามารถกดลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ